เงียบเงียบแล้วฟังข้าไอ้พวกเหลือขอนามของข้าคือป๊อปสยาม
เกมแล้วด้วย
ข้าว่าเจ้าดูการ์ตูนเยอะไป
เฮ้ยคนไทย
เจ้ามันก็อยู่ได้แค่ดินคนที่ปีนขึ้นมาได้เท่านั้นแหละถึงจะเป็นผู้สูงส่งใช่ไหมจ๊ะ
เหมือนจะให้หนีไอตัวอะไรสักอย่างนี่แหละไอลิงเออหนีลิง
อุ้ยภาพสวยเนี่ย
เนี่ย
ขอกดกิ่งหน่อย
กดได้ไหม
เฮ้ย
กดได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอภาพ
บอยบอยบอย
อ๋อไม่ต่างกับเกมต้นฉบับเท่าไหร่ไม่ต่างต้นฉบับเท่าไหร่คล้ายๆกัน
เฮ้ย
เฮ้ยภาพสีมันแปลกๆ
เฮ้ยรีบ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 
ไปด้วยไปด้วยอึ๊บ
ไม่ไปตีกดปุ่ม
เฮ้ย
ไอ้
Going up third floor
โอ้ยกล้องสั่นกล้องสั่น
กระตุกอย่างนี้โหลดผีได้เลย
มันจีนอลมันมีฐานแล้วมั้งนะมันจีนอลลืมละมัน มี มี
Now listen closely.
โรงเรียนอนุบาล
อะไรอ่ะ
See those floating bits of crystal?
ถามว่าต้องการข้าว
มันถามว่า
Those are
ต้องการสอน
กด control
souls.
ไหมเหรอ
ซ้ายเพื่อ
อยากจะกินไอศครีม frozen ไหม
Fragments of human spirit scattered throughout the
ข้ามีอยู่
อะไร
halls of this little maze.
ข้างบนเป็นลูกกลมๆถ้าเจ้าหิวไอศครีมแล้วก็
Crystal is a remnant of one.
ขึ้นมากัดได้เลย
It can detect each
เย้
อุ้ย
shard's location.
นี่ข้าเปิดจานพิซซ่า
มีแผนที่ด้วย
โอ้อ๋อ
แล้ว
The last.
นี่ไงไปได้แล้วไปได้แล้ว
คืออะไรวะ
โคตรบ้า
กูจะปิดแบบยังไงวะ
ไปกด spacebar
มันเปิด อ๋อ spacebar ได้
กด spacebar อ่ะ
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ
เก็บเม็ดส้มๆเอ้ยเก็บเม็
โอ้
อ๋อเก็บเม็ดให้ครบ
ยเอ้ยเยี่ยมาแล้ว
ดม่วงๆให้หมด อ๋อไอแบบนี้
ใคร ใครสีแดงอ่ะใครสีแดงอ่ะระวังนะใครสีแดงอ่ะ
ไอแบบนี้
ระวังสีแดงด้วยเหรอ
อะไร
ตัวตกมาละ
ไม่ใช่คือไอ้สีจุดๆอ่ะคือพวกกันเอง เนี่ยพี่ปาสีเขียว
ไม่สนใจ
โอ
เงียบเงียบเงีย้บเงียบ
ย
ไอ้เหี้ยใครแม่งพามาวะ
เงียบเงียบ
โอ้ยไม่เงยตาย
มันเป็น
สีเหลืองก็คือ
มอนตัวลิงเหรอ
มอนลิงมอนลิง
ใช่ คนลิง
เอาวะ
ถ้าเป็นสีเหลืองเลยจะเป็นสตันนะถ้าได้ผิด
มาหลอกกูระวังสีแดงแม่งอยู่กับสีเขียวไอ้ห่า
นี่
<laughs>
โต้
I'm in.
เนี่ย
เอาวะ
จากเมืองสีแดงเนี่ยผมสีฟ้า
เออมาบอกระวังอะไรวะกูอยู่ห่างกับมันตั้งไกลโมซั่ว
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยเออ
เก็บก่อนเก็บ
ปึ๊บ
กูโดน
ก่อนเราจะ
ปึ๊บ
ลิงเนี่ย
ได้รวยกันเพื่อนๆ
เก็บอุ้ยอุ้ย
โก้เล็กโก้
ไอ้เหี้ย
บ้า กูโดนอีกแล้ว
You anyway.
ไอ้เรื่องนี้นี่เสียง
มันเป็นเสียงตีนใช่ไหม
โอ้ ยโอ้ย
ใช่ใช่
อ่า
โอ้ยเหี้ยควายอ่ะ
ผมรู้แล้วทุกคนมันมี3ตัว
เตี่ย
สามตัวเลยเหรอ
ใช่ตามผมตัวหนึ่งเมื่อกี้
อุ้ยอยู่จุด spawn ก็นับเหรอ
เอาจริงเหรอ
โอเค
เอออยู่จุด spawn ก็นับเว้ย
โอ้ ได้
เชี่ยอะไร
มันเกิดปุ๊บมันวิ่งเข้ามาใส่เลย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
ตอน นี้สตันอยู่สตันอยู่สตันอยู่
โอเคติดสตันทุกคนรีบไปเก็บแล้ว
โอเคโอเค
กูเหลือชีวิตสุดท้าย
เหลือสองชีวิต
เออ
สตันกี่วิอะ80 เหรอ
มีเสียงมีเสียง
10 วิประมาณ10 วิ
โอ้ยมีเสียงมีเสียง
โอ้ยเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
มีเสียง เสียงไล่หลังเราเชี่ยกี่ตัววะเนี่ยชิบหายแล้ว
เก็บมา
Run!
สามตัวสามตัว
โอ้ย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 
เหี้ย
สปาวก็ไม่ปลอดภัยอีกเชี่ย
โอ้ยเหี้ยโดนตัดหน้า
เฮ้ยเจอเจอเจอ
ไอ้เหี้ยแต่ชิ้นเดียว
ไอ้กูโดนดักหน้า
เฮ้ย20 ชิ้นใกล้แล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตกใจเอเจ
เอามาเจอกัน
เชียร์
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
วิ่ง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  เอา
ระวังระวัง
ระวังระวังระวัง
กลับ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 แล้วแยกแยกแยก
บัตรกูตายแล้วตึง
เนี่ย โอ้เสียงมันใกล้มากเลยว่ะน้องวีแย่แล้ว <coughs>
หาอยู่ อ๋อไอที่มันขึ้นโล่สีม่วงคือเพชรมันอยู่แถวนั้นโอเค
โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ที่มันขึ้นกับพริบสีม่วง
15 ชิ้นอุ้ยมีเสียง
อย่าโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
เราเจอแต่ว่าเสียงมันอยู่แถวนั้นน่ะ
ปุ๊บเรียบร้อย
อีก
ยังไง
9 ชิ้น
อุ้ยแม่งเฮ้ยจ่ายมีตาตรงนี้
อุ้ย
เฮ้ยถอย
You've gathered all of the
เฮ้ยเอาว่ะ
อุ้ยเอา
soul shards.
อ้าว
The ring piece is now exposed,
เฮียบิ๊กบอสเหรอ บอสลิงเหรอ
พี่บอสเหรอ
and the
อะไรวะ
หนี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 
monsters will go
อุ้ยหนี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 
ตีบอส
Get to the ring piece before Mr.
กลับห้อง กลับห้องกลับห้องหาห้อง
Monkey
โอเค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 
ห้องอยู่ไหนวะ
สีเหลืองสีเหลืองตรงไหนวะ
โอ้ตามเต็มเลยตามเต็มเลยตามเต็มเลย
เชียเชียเชียเลยอยู่ไหนวะ
เอาไป
เอาผิดทางผิดทางผิดทาง
เหี้ย
อุ้ยมันดักหน้าปะเนี่ยอุ้ย
โอ้ ยโอ้ย
เชี่ย
You're making pretty easy
โอ
<laughs> เพื่อนกูแห้ง
้ตายเลยแม่งเลย
โอ้โหเลย2 ชีวิตแย่แล้ว
เหลือหนึ่งชีวิต โอ้
โอ้
แล้วมันเล่นจากนี้จะเล่นไงอ่ะอู้เอาแย่แล้วแย่แล้วเกือบตาย
ย ไม่เลย
โอ้เอาทั้งหมดมันก็มี6ตัวเลยดิโอ้แย่แล้ว
โอ้โหตายห่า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 
โอ้โอ้ โอ้
ตายห่าแล้วทุกปี เต็มไปหมดเลย
โอ้ตัวโอ้ตัวเลยเฮ้ยถึงแล้ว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 โอ้
เห็นไหมโอ้ โอเค
โอ้
ไอ้เชี่ย
โคตรเดือด
โห
โคตรตื่นเต้น
รอดกันสองคนเออประตูเปิดแล้วโอ้
Shoot, he knows you're here now.
ออกได้เลยเห รอ
You need to escape. Get to the portal.
ออกได้เลย
Hurry!
อ๋อ โอเค
โอ้
โอ้
ย
ย
ไป
ไม่มันจะทะลุลิฟต์ไปอีกเหรอ
เฮ้ย โอ้ย
น่ากลัวว่ะ
เชี่ย
เนี่ย
โอ้ยแม่งเอ้ยระทึกจังวะ
โอ้ไม่รู้สภาพเลยอ่ะหลังจากนี้จะเป็นไงต่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่ออีกเหรอต่ออีกเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย วิ่งต่อวิ่งต่อ โอ้ยเย่เย่โอ้
โอ้ย
แม่งเอ้ย
โอ้โคตรบ้าเมื่อกี้
คนบ้าเลย
เอาฟาวิ่งต่อฟาวิ่งต่อ
ฮะแล้วภาพยังไม่มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮียทำไมกูเห็นวะ
อ๋อจบแล้วจบแล้ว
โอ้ยเดือดจังวะ
โอเ
เฮ้ยกู
ปลด
ค
เห็นแบบทะลุ map อะ
ล็อกด่านต่อไปเลยปลดล็อกแล้วปลดล็อกด่านต่อไปด้วย
โอ้ยปลดล็อก map ต่อไป map ที่2มันไม่ใช่หน้าลิงแล้วว่ะ
เป็นหน้าคนอ่ะยิ้มด้วย
เป็นหน้าเป็นหน้าผู้หญิงยิ้มน่ากลัวด้วย